สวัสดีด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์ขุดเหรียญ DGB ฟรีนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่คลิปมีประโยชน์จากช่องของเรานะครับก็หลังจากนี้ก็จะลงคลิปทุกวันแล้วนะครับผมนะพอดีติดธุระนะครับผมนะไม่ได้ลงคลิปมาประมาณโอ้โหเกือบ2อาทิตย์นะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมานะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ Meeting นะครับ OFREALFAUCETOTIME นะครับหรือ Timer นะครับผมนะ not timer ก็คือสามารถขุดไม่จำกัดเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็โอเคนะครับก็ ฟรีนะครับนี่ 1% นะครับผมก็วิธีสมัครนะครับอย่างแรกก็ใส่เป็นเหรียญนะครับของเหรียญ DGB หรือ DigiByte นะครับผมนะ address แล้วก็ใส่เป็น password นะครับผมนะ password แล้วก็ทำการนะครับกด start meeting เลยครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นผู้ใช้นะครับผมนะ 1,923 คนนะครับแล้วก็ขุดไปทั้งหมดแล้วนะครับ700เหรอ ใช่เหรอ อันนี้งงเหมือนกันนะครับเราไม่รู้นะครับอ๋อจำนวนเงินคนที่ลงทุนไปแล้วแล้วก็จ่ายไปแล้ว 1,000 กว่า DGB นะ ก็เปิดแล้วใหม่นะครับประมาณ6วันแล้วนะครับแล้วก็มีหลักฐานการชำระนะครับผมนะหลักฐานการชำระก็สามารถมาดูได้นะครับผมนะนี่ วันที่10นะครับเวลา 11:31 ก็มีคนถอน5 DGB อะไรต่างๆแบบนี้นะครับผมนะก็เจอกันนะครับตอนที่เราเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับและเจอกันนะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในตอนที่เราได้ทำการ เข้าสู่ระบบกันเลยนะครับโอเคนะครับพอเข้าสู่ระบบมานะครับก็จะเจอกับหน้านี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ตอนนี้ผมขุดได้อยู่ที่ประมาณ 1.580586 อะไรประมาณนี้ของ DGB นะครับก็ขั้นต่ำในการถอนก็อยู่ที่ประมาณ5 DGB นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น log out นะครับตัวสีแดงตรงนี้นะสีเขียวตรงนี้ก็จะเป็นwithdraw นะครับก็คือการถอนนะครับสามารถลองมากดคู่กันได้นะแล้วก็มีเกี่ยวกับว่าเป็นเกี่ยวกับ address email นะครับถ้าแบบลืมรหัสผ่านนะครับผมก็โอเคนะครับเราจะได้รับแรงขุดที่1 เฮดนะครับผมนะขุดได้ไม่จำกัดเลยนะครับผมนะแต่จะขุดได้วันละ1 DGB นะครับผมนะหรือ1 DigiByte นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อแรงขุดนะครับมีคนซื้อแรงขุดอยู่นะครับ buy for 5 DGB ตรงนี้ก็ไม่แนะนำนะครับให้ซื้อแรงขุดนะไม่แนะนำเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงสูงครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นขุด1วันก็ได้คืน ทุนคืนนี้แค่ประมาณ 1 GB เองนะ1 GB เอง ก็นั่นแหละครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ฝากด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะ ก็สามารถลองมาขุดกันดูได้นะครับผมนะสำหรับสายฟรีอย่างพวกเรานะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สามารถลองมาคุยกันดูได้นะ ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ สามารถกดเข้ามาสมัครกันดูได้นะครับผมนะ ลองมาขุดกันดู เราไม่รู้นะครับว่ามันจะถอนได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นอะไรยังไงนะ ก็ลองรอดูต่อไปนะครับผมนะ โอเคครับผม ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับผม